ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Guide สวัสดีค่ะ พบกับ Travel Guide กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ ท่องทะเลที่เกาะเต่า เกาะเต่าเป็นเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่กลางอ่าวไทย เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่เกือบทั้งหมดของเกาะเป็นภูเขา มีลักษณะคล้ายเม็ดถั่ว นับเป็นเกาะที่มีโลกใต้น้ำที่สวยที่สุด เหมาะแก่ทั้งการดำน้ำตื้นและดำน้ำลึก ในอดีตบริเวณชายหาดเต็มไปด้วยเต่าที่มาหาแหล่งวางไข่เป็นจำนวนมาก เพราะเงียบสงบและไม่มีใครมาอยู่อาศัย แต่ภายหลังเมื่อเริ่มมีผู้คนเข้ามาทำมาหากิน และค้นพบแนวปะการังที่งดงามรอบเกาะ จึงพัฒนากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ถือว่าเป็นแหล่งดำน้ำที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ความสนใจกันมากที่สุดแห่งหนึ่ง เพราะเป็นแหล่งดำน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากออสเตรเลีย ช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการท่องเที่ยวเกาะเต่า คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน กิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจบนเกาะนี้ บริเวณชายทะเลรอบเกาะเต่าถือว่าเป็นแหล่งดำน้ำดูปะการังที่มีหลากหลายมาก นักท่องเที่ยวที่ชอบดำน้ำจึงสามารถดำน้ำได้ทั้งน้ำลึกและน้ำตื้น 1. กองหินชุมพร เป็นกองหินใต้น้ำห่างจากเกาะเต่าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีความลึกสูงสุดประมาณ 30-40 เมตร เหมาะกับนักดำน้ำที่มีประสบการณ์ 2. หินใบ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะเต่า อยู่ตรงกลางระหว่างเกาะเต่ากับเกาะพะงัน เป็นกองหินที่โผล่พ้นน้ำ ความลึกประมาณ 24 เมตร มีฝูงปลาให้นักดำน้ำได้ศึกษาหลากหลายชนิด 3. กองหินตุ้งกู เป็นกองหินใต้น้ำ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะเต่า ความลึกสูงสุดประมาณ 30 เมตร เล่นน้ำริมหาด หาดโฉลกบ้านเก่าเป็นอ่าวทางทิศใต้ของเกาะ หาดทรายเนียนขาวล้อมรอบด้วยโขดหินสวยงาม และเป็นจุดดำน้ำที่นิยมเป็นอันดับ2 มีร้านดำน้ำหลายร้าน ที่พัก ร้านอาหาร บริษัททัวร์ บาร์บนถนนเส้นหลัก หาดสวย และเวลาน้ำลงจะสามารถนอนอาบแดดได้ เนื่องจากหาดโฉลกบ้านเก่า เป็นศูนย์รวมที่ดำน้ำที่ใหญ่ที่สุดบนของเกาะเต่า ทำให้มีเรือวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเวลา ทำให้หาดนี้ไม่ค่อยเงียบนัก อ่าวหินวง เป็นอ่าวที่มีปลายแหลมทั้งสองข้างโค้งเข้าหากัน ไม่มีหาดทราย มีหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่เรียงรายทับซ้อนกัน จนได้ชื่อว่าอ่าวหินวง อีกทั้งยังตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก จึงนับว่าอ่าวแห่งนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามที่สุดบนเกาะเต่า มีเพียงรีสอร์ทที่เป็นบังกะโลไม่กี่แห่ง คุณสามารถนอนไกวเปลและชื่นชมบรรยากาศสงบเงียบ แหลมเทียนเป็นหาดทรายขาวสวยงาม ริมหาดมีต้นไม้ชายทะเลที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นเทียน ขึ้นเรียงรายตลอดหาด เป็นแหลมเล็กๆ ความยาวประมาณ 350 เมตร มีก้อนหินและหาดทราย มีคลื่นซัดเข้าฝั่งเมื่อมีลมพัดมาจากด้านตะวันออก มีคลื่นซัดและไอทะเลพัดเข้ามาทางด้านใต้ของแหลมเทียน ได้รับแสงอาทิตย์ทั้งวัน แหลมเทียนเป็นจุดที่ดำน้ำตื้นและดำน้ำลึก รอบๆหินมีอุปกรณ์ดำน้ำให้ยืม และมีเรือคายักให้เช่า ทั้งนี้หาดเทียนอาจถือได้ว่าเป็นจุดประวัติของเกาะเต่า เพราะเป็นที่ตั้งของบังกะโลแห่งแรกของเกาะเต่า อ่าวลึกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเต่า โอบล้อมด้วยเชิงผาและแหลมหิน สถานที่แห่งนี้ถือเป็นสถานที่ที่มีความสงบอีกแห่งหนึ่งของเกาะเต่า และเป็นอ่าวที่มีลักษณะโค้งเว้ามากที่สุด จึงเป็นที่มาของชื่ออ่าว แต่เส้นทางที่จะไปนั้นค่อนข้างลำบาก เป็นถนนลูกรังและลาดชัน ต้องเช่ารถโฟร์วีลเท่านั้น อ่าวมะม่วง เป็นอ่าวที่ไม่ติดกับอ่าวอื่น อยู่ทางตอนเหนือของเกาะเต่า มีระดับความลึก 10 เมตร ภูมิทัศน์เป็นผาหินสูงมีป่าเขียว ทำให้มองเห็นวิวของอ่าว สีน้ำฟ้าอมเขียวของอ่าวมะม่วง ทำให้อยากไปว่ายน้ำและดำน้ำ เป็นจุดดำน้ำที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะ มีรีสอร์ทหรูและแพงกว่าจุดอื่นๆบนเกาะ อีกทั้งยังเป็นจุดที่นิยมไปเล่นกีฬาทางน้ำ เช่น ดำน้ำตื้น ดำน้ำลึก และพายเรือคายัก อย่างไรก็ตามถนนที่จะไปอ่าวมะม่วง ไม่ค่อยได้รับการดูแลมากนัก ดังนั้นวิธีที่จะเดินทางไปได้ดีที่สุดนั่นก็คือ เรือหางยาว หาดทรายรีตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของเกาะเต่า เป็นหาดที่ยาวที่สุดในเกาะเต่า มีที่พัก ห้างสรรพสินค้า แหล่งสถานที่บันเทิง อีกทั้งน้ำยังตื้น สามารถเดินทางไปได้ไกลโดยที่ระดับแค่เอว จึงเหมาะสำหรับการพักผ่อนเล่นน้ำและชมพระอาทิตย์ตกดิน ลานหินจปร.ตั้งอยู่บริเวณหาดทรายรี ทางด้านตะวันตกของเกาะเต่า เป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อไว้ บนแผ่นหินครั้งเสด็จประพาสที่เกาะเต่า เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 1899 นับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเกาะเต่า ตั้งแต่สมัยโบราณจนปัจจุบัน จุดชมวิวจรสุวรรณ ตั้งอยู่บริเวณอ่าวโฉลกบ้านเก่า ด้านทิศใต้บนเกาะเต่า ใช้เวลาในการเดินเท้าไม่เกิน 20 นาที เส้นทางเดินเท้าสู่จุดชมวิวนั้นค่อนข้างรกและชัน จุดชมวิวนี้จะมองเห็นโค้งอ่าวเทียนออก ที่เว้าเกือบจรดกับอ่าวโฉลกบ้านเก่า ทำให้จุดชมวิวนี้งดงามมาก คล้ายกับเกาะพีพีดอน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ